ไหนใครในที่นี้คะเคยฟังเรื่องของกบกับน้ำร้อนบ้าง ครูเก๋มีโอกาสได้อ่านนะคะ เรื่องกบกับน้ำร้อน เป็นเรื่องที่เวลาที่เราอะตั้งหม้อไว้แล้วเอากบลงไปในน้ำร้อนแบบนั้นกบจะกระโดดออกจากน้ำร้อนในทันทีค่ะ เพราะมันจะรู้ตัวว่ามันกำลังเจอกับอันตรายและเจอกับน้ำที่กำลังร้อนร้อนอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ถ้าคุณปล่อยให้กบอยู่ในน้ำที่อยู่ในอุณหภูมิปกติ แล้วหลังจากนั้นคุณค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิของน้ำให้กลายเป็นน้ำอุ่น แล้วคุณก็ค่อยเพิ่มอุณหภูมิขึ้นอย่างช้าๆ พวกกบเหล่านั้นจะคิดว่าน้ำในหม้อปลอดภัย และก็จะแช่อยู่ในน้ำร้อนนั้นต่อไปเรื่อยๆค่ะ กว่าที่กบจะรู้ตัวว่าจะต้องกระโดดหนี พวกมันก็จะโดนลวกจนตายไปแล้วในที่สุดค่ะ และทำไมวันนี้ครูเก๋ถึงมาพูดถึงเรื่องราวของกบกับน้ำร้อน เพราะว่าเราจะสามารถใช้อธิบายของโทษ ของการที่คุณไม่ยอมปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบัน แน่นอนค่ะ หลายๆคนไม่ยอมเปลี่ยนความเชื่อเดิม และที่สำคัญยึดติดกับความเชื่อเก่าๆ แล้วก็ไม่กล้าที่จะยอมรับความไม่รู้ของตัวเอง เวลาที่เราจะนึกถึงความสามารถทางด้านความคิด คนส่วนใหญ่ก็มักจะนึกไปถึงเรื่องความฉลาดใช่ไหมคะ ที่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่จะทำให้มนุษย์สามารถคิดเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังว่าล่ะค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตเป็นอย่างมาก ทุกวันนี้ทั้ง เอ ไอ จะเข้ามาทำงานแทนคนได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่ยังยึดติดกับความเชื่อเดิม ความเชื่อเก่าๆ แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง จะเริ่มอยู่ยากในสังคมยุคปัจจุบัน วันนี้ครูเก๋มีข้อคิดดีๆ เอามาไว้ให้คุณสามารถนำไปใช้ในการปรับกระบวนการความคิดของคุณ อาจจะทำให้คุณสามารถเป็นคนหนึ่งที่รู้เท่าทันโลก แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คนที่กล้าพูดว่าฉันไม่รู้ทุกอย่าง ฉันยินดีรับฟัง ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญแล้วก็มีสติปัญญาค่ะ ข้อที่สอง จงคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ เพราะมันเป็นกระบวนการทางความคิดด้านการหาความจริง การหาเหตุผล สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่ายืดหยุ่นได้ตลอดเวลาค่ะ ข้อที่สาม อย่ายึดติดกับความเชื่อ แล้วก็ความรู้แบบเดิมๆที่คุณเคยรู้หรือว่าเคยเรียนมาค่ะ ข้อที่สี่ พยายามตั้งคำถามกับความเชื่อ หรือว่าความรู้เดิมที่คุณรู้มาเสมอ ว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมกับโลกปัจจุบัน ข้อที่ห้า โลกของเราจะมีคนอยู่สองแบบ คือคนที่คิดว่าตัวเองเก่ง กับคนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง พยายาม balance ทั้งสองสิ่งนี้นะคะ ให้มันเป็นไปในทางใดทางหนึ่งค่ะ ข้อที่หก หากเราคิดว่าเราเก่งมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะพัฒนาตัวเองหรือว่าโอกาสที่จะต่อยอดมันก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นนะคะ ข้อที่เจ็ด เข้าหาและพูดคุยกับคนที่มีความเห็นต่าง เพราะบางครั้งการที่เรายึดติดว่าเราจะไปในแนวทางเดียวกันกับคนที่มีความคิดคล้อยตามเรา เราจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นบางทีคนที่เขาเห็นต่าง เขาอาจจะมีแนวคิดในแบบของเขา หากเราได้ลองฟังแล้วนำมาปรับใช้กับความคิดของเรา มันอาจจะทำให้งานที่เราทำอยู่เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ ข้อที่แปด เราต้องพยายามเอาชนะอคติของเรา อย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำเป็นอันขาด ข้อที่เก้า การทำผิดพลาดมันคือโอกาสที่จะเติบโต ข้อที่สิบ ไม่จำเป็นจะต้องเอาชนะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดของเราหรือความคิดของอีกฝ่ายหนึ่ง อาจจะไม่ตรงกันเลย แต่เราอ่ะก็จะต้องยกข้อดีข้อเสียในความคิดของแต่ละฝ่าย เรายอมรับ เพราะว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรถูก มันไม่มีอะไรผิด มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราที่มีต่อเรื่องนั้นๆ และสถานการณ์นั้นๆต่างหาก ข้อที่สิบเอ็ด เราจะไม่ถกเถียงหรือขัดแย้ง เพราะว่าจริงอยู่ค่ะ เรื่องของการถกเถียงหรือขัดแย้งมันอาจจะทำให้เกิดความคิดที่สร้างสรรค์ แต่บางครั้งการที่ถกเถียงหรือขัดแย้งไป แต่ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ใดๆ เกิดการอารมณ์ขุ่นมัว และก็เคืองกันเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงจากเรื่องนี้ได้ก็คงจะดีค่ะ ข้อสิบสอง จงเป็นคนถ่อมตนอยู่เสมอ เราอาจจะต้องตระหนักในความที่เป็นมนุษย์ของแต่ละคนว่าเราจะต้องมีการเคารพซึ่งกันและกันเคารพสิทธิของบุคคลและก็เคารพผู้อื่น และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราเป็นคนเก่งแล้วอวดฉลาด เราก็จะเก่งอยู่แค่นั้นแหละค่ะ แต่ถ้าเราเป็นคนเก่งแต่เราถ่อมตน แล้วก็ไม่ได้แสดงออกหรือว่าอวดว่าตัวเราเก่ง เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้และพัฒนาและทำให้เราเก่งขึ้นเป็นอย่างมากเลยค่ะ และข้อสิบสาม การโน้มน้าวใจผู้อื่นที่ การโน้มน้าวใจผู้อื่นไม่ใช่เฉพาะการพูดเพียงอย่างเดียว แต่การโน้มน้าวใจที่ดีนั้นประกอบไปด้วยการฟังด้วย เราไม่สามารถที่จะไปโน้มน้าวคนอื่นโดยที่เราเอาแต่พูดอย่างเดียว โดยไม่ได้ฟังเลยว่าความต้องการของคนที่เรากำลังโน้มน้าวอยู่ เขาต้องการอะไรอย่างแท้จริง และข้อสิบสี่ค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากใครก็ตามที่คุณพบเจอ เพราะว่าบุคคลที่คุณพบเจอคือโอกาสที่จะทำให้คุณได้มีโอกาสพัฒนาความคิด พัฒนาความสามารถได้เรียนรู้ประสบการณ์จากเขา และนั่นแหละค่ะ จะเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณสามารถพัฒนาความคิดและออกจากความเชื่อเดิมๆ เพราะฉะนั้นคุณเองก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถเป็นคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ได้ค่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ